ห้องเครื่องให้ลูกค้าคันนี้หน่อยนะครับ จัดหนักจัดเต็มนะครับคันนี้ ล้างห้องเครื่องล้างยังไงนะครับผมใช้ปืนอัดฉีดยิงล้างห้องเครื่องให้ลูกค้าหน่อยนะครับเพราะลูกค้าคันนี้จัดหนักจัดเต็ม นะครับก็ ไหนๆก็ทำทุกอย่างแล้วนะครับแม้กระทั่ง ช่วงล่างต่างๆนะครับแล้วก็เบาะภายในนะครับหุ้มหนัง สีดำด้ายแดงนะครับเดี๋ยว รายละเอียดอื่นๆผมพยายามเก็บให้นะครับพยายามดูแลพยายามเก็บให้เดี๋ยวพวกวาล์วน้ำเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนให้นะครับวาล์วน้ำ ดูครับวาล์วน้ำตายวาล์วน้ำตายวาล์วน้ำ ปิดไม่เอาไม่สนิทด้วยนะ วาล์วน้ำเห็นไหมไปฉายส่องเดี๋ยวเปลี่ยนวาล์วน้ำให้ด้วยนะครับแล้วก็เปลี่ยนน้ำหล่อเย็นนะครับเดี๋ยววันนี้มาล้างอัดฉีดก่อนนะครับผม ล้างไปเลยครับน้ำยาผมใส่ไปแล้วแล้วก็ล้างได้สักพักแล้วแล้วก็มาถ่ายให้ดูว่าล้างจริงนะครับไม่ต้องกลัวนะครับลูกค้ามาให้ผมดูแลทั้งคันเนี้ย ดูแลทั้งคันเนี้ยไม่ต้องกลัวนะครับผมจะดูแลให้อย่างดีเดี๋ยวน้ำหม้อน้ำวาล์วนงวาล์วน้ำเดี๋ยวผมเปลี่ยนทิ้งให้หมดเลยนะครับ แล้วก็พวกอื่นๆนะครับอันไหนสมควรเปลี่ยนดีกว่านะครับเดี๋ยวผมดูแลให้นะครับอันนี้ผมทำคอยแยกให้ลูกค้าแล้วนะ กับหัวเทียนนะครับพื้นฐานคอยแยกหัวเทียน4หัวนะครับผม ล้างเลยครับ ผมล้างได้พักนึงละ นะครับแล้วก็อัดฉีดแบบนี้ อัดฉีดไปเลยครับไม่ต้องกลัวครับอยู่กับผมแล้ว ผมดูแลให้มีอะไร ไม่ติดหรือว่าไม่ติดยังไงเดี๋ยวผมแก้ไขให้แน่นอนนะครับ คันนี้คอยแยกก่อนหน้านี้ผมทำให้ลูกค้าแล้วนะ ผมก็ไม่กลัวแล้วพวกจานจ่ายอัดฉีดไปเลยนะครับ พวกน้ำยงน้ำยาผม ฉีดไปแล้ว เนี่ยซอกๆมุมๆตามอะไรอัดฉีดไปเลยครับยิงไปเลยครับ น้ำมันเครื่องที่มันสะสมมานานหลายปีหลายเดือนนะครับส่วนใหญ่จะออกยากมากนะครับต้องใช้ปืนอัดฉีดหัวแหลมๆนะยิงเข้าไปนะครับถึงออกนะครับ ต่างๆผมยิงไล่ยิงหมดละพวกใต้ท้องเนี่ยผมก้มยิงให้หมดละ นะครับไม่ต้องกลัวเดี๋ยวผมดูแลให้อย่างดีนะครับผม ที่มีโอกาสได้ถ่ายก็จะมาถ่ายกันไว้ให้ดูนะครับผม รายละเอียดเก็บกันเยอะนะครับรถเก่ารายละเอียดต้องเก็บให้ดีนะครับรถคุณจะขับดีแล้วรถคุณ มันจะดูดีเวลาเปิดขึ้นมานะครับผม รายละเอียดของรถ ผมบอกได้เลยนะครับรถยิ่งเก่ายิ่งอายุเยอะต้องเก็บรายละเอียดถึงจริงๆอย่างนั้นงานจบยากนะครับ เก็บรายละเอียดต้องเก็บให้ถึงต้องรู้ให้จริงนะครับเรื่องระบบเก่ารถรุ่นเก่านะครับ คอยแยกลูกเนี่ยสมควรที่จะต้องทำคอยแยกนะครับรถทุกคันรถอายุเยอะนะครับอยู่วันไหนวันหนึ่งอยู่ๆก็รถก็สตาร์ทไม่ติดก็เพราะคอยแยกนี่แหละครับ บางทีมันไม่ได้บ่งบอกอะไรเลยว่าคอยแยกเสียคอยเสียนะครับคอยที่อยู่ในกาลาอยู่มันก็ดับผมไปเลยนะครับบางทีก็สตาร์ทไม่ติดเลยบางทีก็เร่งไม่ขึ้นบ้างอะไรบ้างนะครับคอยแยกเนี่ยสำคัญมากนะครับ คอยสำคัญมากนะครับคอยก็มีอายุการใช้งานนะครับ ไม่ใช่ว่าใช้จน ไม่รู้อะไรเลยก็ วันไหนเสียก็ลำบากนะครับ ถ้าเรารู้แล้วมันก็จะง่ายนะครับ หัวใจหลักเลยนะครับอีคาคอยเนี่ยคอยนะครับแล้วก็ปั๊มติ๊กถ้าไม่เคยเปลี่ยนก็คอยทำคอยแยกแล้วก็เปลี่ยนปั๊มติ๊กเนี่ยตรงนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับอย่างอื่นก็เช็คทั่วไปนะครับ สายหัวเทียนหัวฉีดอะไรพวกนี้สายพงสายพานก็พื้นฐานทั่วไปครับสายพานทำมงทำมิ่งอะไรพวกนี้ พื้นฐานทั่วไปเลยนะครับ ก็พื้นฐานทั่วไป ถ้าสายพานทำมิ่งถ้าใช้ของแท้ก็การันตีว่าประมาณสัก100,000 กิโลหรือ 80,000 โลนะครับ ใช้ได้อีกนานนะอีกหลายปีเลยนะครับสายพานทำมิ่ง ส่วนใหญ่ผมจะทำรถให้ลูกค้าก็จะทำประมาณนี้ถ้าลูกค้ามาให้ผมดูแลนะครับดูแลทั้งคัน ดูแลช่วงล่างดูแลต่างๆแบบนี้ ถ้าลูกค้าไม่เกี่ยงเรื่องงบ ปริมาณนะครับถ้าคนไหนเกี่ยงเรื่องงบปริมาณผมก็พยายามทำเซฟแล้วก็จะไม่ได้ ทำเยอะขนาดนี้นะครับ ก็อยู่ที่ลูกค้าด้วยนะครับผม
นี่คือวาล์วน้ำนะครับ ปิดไม่สนิทนะครับ ปิดไม่สนิท นั่นคือวาล์วน้ำเริ่มจะไม่ดีละ เริ่มจะไม่สมบูรณ์ 100% แล้วนะครับ อันนี้คือการถ่ายหม้อน้ำหรือล้างหม้อน้ำหรือ ถ่ายหม้อน้ำนะครับ ต้องทำแบบนี้นะครับ ถอดวาล์วน้ำออกแล้วครับ แล้วเอาสายยางกรอกเข้าไป นั่นคือถ่ายหม้อน้ำอย่างเต็มระบบนะครับ ถ่ายแบบนี้ ออกสนิมออกเกือบ 100% นะครับ อาจจะมีติดค้างตามผนังของเครื่องก็ว่ากันไปนะครับ แต่น้ำออกหมด 1,000,000%แน่นอนนะครับ ถ้าทำแบบนี้ นะครับ ถ้าได้สตาร์ทรถด้วยยิ่งดีนะครับ เดี๋ยวผมก็จะสตาร์ทรถด้วยนะครับ แล้วก็อัดน้ำเข้าไปเงี้ย แล้วก็ให้ปั๊มน้ำมันหมุนนะครับ ปั๊มน้ำมันหมุน ปั่นน้ำเข้าไปนะครับเอาน้ำเก่าออกได้มากที่สุดนะครับแต่ก็อย่างนี้ก็ 100% แล้วครับ อัด สายยางอัดเข้าไปนะครับแล้วก็ถอดวาล์วน้ำนี่ออกนะครับถอดวาล์วน้ำนี่ออกมันดียังไงก็ วาล์วน้ำตัวเนี้ยเอามันปิดอยู่นะครับ เนี่ยมันปิดอยู่รูเนี้ย น้ำมันก็จะไม่ไหลครับนอกจากร้อนถึงเปิดนะครับเมื่อไหร่มันจะร้อนล่ะทีนี้นะครับเราต้องการถ่ายหม้อน้ำอย่างออกอย่าง 100% ก็ต้องถอดวาล์วน้ำออกแบบนี้นะครับออก 100% แน่นอนนะครับผม 100% แน่นอนนะครับ ก็ดู หลังจากที่ ล้างแล้วแต่ผมยังไม่ได้เป่านะก็ดูกันเอานะครับหลังจากที่ล้างรับประกันว่าสะอาดกิ้งกังแน่นอนนะครับผม ก็ดูกันเอานะครับเดี๋ยวรูพวกนี้เดี๋ยวผมจะเอาหาซิลิโคนเอามาอุดให้นะครับรูเนี่ยรูแอร์เนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะทำรูไว้ระบายแล้วก็เอาเสียงเข้าไปในรถนะครับมันก็หึ่งหึ่งห่างๆนะครับ แล้วก็จุกอันนี้ก็ หลุดเข้าไปข้างในนู่นนะครับเนี่ยเสียงเข้าในห้องโดยสารอย่างชัดเจนเลยนะครับเสียงพวกระบบเครื่องยนต์เนี่ย เสียงล้อเสียงอะไรเนี่ยหึงหังหึงหังดีจังเลยนะครับ ก็พยายามดูให้นะครับผม ได้ 100% แน่นอนรับประกันเดี๋ยววาล์วน้ำเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเดี๋ยวเติมน้ำหล่อเย็นให้นะครับ โอเคนะครับแล้วก็คอยแยกผมทำให้ละ คอยแยกต้องทำนะครับ ผมก็กลัวเสียกลางทางเหมือนกันเราไม่รู้ว่าคอยตัวเนี้ยใช้มานานสักเท่าไหร่นะครับอยู่ๆมันก็ดับอยู่ๆมันก็สตาร์ทไม่ติดก็เป็นไปได้นะครับคอยเนี่ยเจอมาเยอะ คอยแยกนี่ของผมนี่ขายดีนะครับแต่พักหลังๆนี้บางทีลูกค้าไม่เข้าใจเรื่องระบบก็เลย เอารถลูกค้าหน้าบ้านดีกว่ายังไงก็จบยังไงมาทุกคันยังไงผมรับประกันกันว่างานยังไงก็ต้องจบนะครับไอ้พวกคอยแยกเนี่ยขายดีนะครับชุดหนึ่งผมขายอยู่ 2,000 2,100 2,200 นะครับแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ขายขี้เกียจบางทีก็มานั่งปวดหัวกับลูกค้านะครับเอ๊ะช่างทำไมใส่ไปแล้วเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนี่เป็นนั่นโอ้ปวดหัวนะครับมานั่งอธิบายมานั่งทะเลาะกันมานั่งเคลมเสียเวลานะครับขาดทุนนู่นนี่นั่นนะครับแต่ลูกค้าเขาใจมาถ้าลูกค้ามาหน้าบ้านเนี้ย ยังไงก็จบนะครับยังไงก็จบผมรับประกันว่ามาหาผมยังไงก็จบนะครับ พวกคอยแยกพวกระบบไฟต่างๆอาการสะดุดอย่างเงี้ย เดี๋ยวเปลี่ยนวาล์วน้ำให้อีกตัวนึง ครับผมก็ประมาณนี้ก่อนคร่าวๆนะครับ ต้องสตาร์ทแบบนี้เลยนะครับ ถอดสายยางออกนะครับถอดวาล์วน้ำออกแล้วก็สตาร์ทเครื่องนี่แหละ คือการ ถ่ายน้ำหม้อน้ำแบบสมบูรณ์แบบนะครับเดี๋ยวค่อยมาแย่ตรงนี้อีกทีนึง ถ่ายน้ำหม้อน้ำอันนี้ถ่ายระบบเครื่องยนต์นะครับสตาร์ทเครื่องแบบนี้เลยให้ปั๊มน้ำมันหมุนเวียนแล้วก็อัดเข้าไปนั่นแหละ 100% แน่นอนนะครับ หลังจากที่ทำแบบนี้เสร็จแล้วก็มาอัด หม้อน้ำอีกทีนึงนะครับเพื่อให้มันไหล ออกไปอีกทีนึงนะครับวาล์วน้ำเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับผม วาล์วน้ำสมควรละสมควร ที่จะเปลี่ยน โอเค